ด้วย character ชนมนเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่เคร่งเรื่องเรียนตั้งใจเรียนมากแล้วก็จะแต่งตัวไม่เป็นคือจะแต่งตัวแบบเฉยๆใส่แว่นหนาๆทำผมก็คือเป็นป้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ใกล้ตัวไหมก็ใกล้ตัวนะคะคือเป็นคนที่มีมีจุดมุ่งหมายในชีวิตมีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็ ถ้าเกิดว่าจะต่างจากพันก็คงจะเป็น ตั้งใจเรียนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วก็ได้เกียรตินิยมชนมนได้เกียรตินิยมเนี่ยแต่ตัวพันเนี่ยไม่ใช่ค่อนข้างที่จะหลากหลายพอสมควรสำหรับเรื่องนี้ค่ะแล้วขึ้นสลิง <laughs> ที่จะต้องมีการแบบว่าเตะก้านคอพระเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มี การเรียนยิงปืน กฎหมายต้องพูดบทกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่เคยทำมาก่อน
ก็เป็นคนที่น่าแกล้งมากครับ เป็นคนที่เป็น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 ผู้หญิงที่ ไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะ ก็เป็นเหมือนผู้ชายที่แบบว่ามันแมนเล่นห้าวๆอะไรเงี้ยเราก็ชอบแกล้งเขาอะไรเงี้ย สนุกดีครับ พอเขาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยใช่ไหมเราแกล้งได้สนุกขึ้น จับเบี่ยงก็ได้จับโยนก็ได้ บางทีก็แบบว่าอุ้มเขาอย่างเงี้ย แล้วก็จับสองขาเขาอะห้อยหัวลงมา